อ่ะ สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ในไลฟ์ Facebook ของ 300 Garagelife Showroom ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอยู่ในไลฟ์ Facebook เพราะคุณกดเข้ามาดูในไลฟ์ Facebook นะครับก็ก่อนอื่นอยู่กับผมนะครับกูพูดหลายทีแล้วอยู่กับใครอยู่กับแชมป์สามร้อยนะครับคนดีคนเดิมฝากอุดหนุนพวกเราด้วยพวกเรากำลังหมดแรงเคยฟังพี่ออฟป่ะ ชื่ออะไรนะกำลังหมดแรงนะครับก็ ช่วยกันหน่อยแล้วกันใครที่ดูรถอยู่อยากจะซื้อรถยนต์มือสองหยุดเดี๋ยวนี้นะครับหยุดที่จะซื้อหยุดที่จะซื้อรถยนต์มือสองเดี๋ยวนี้ มาซื้อที่เรานะครับขอร้องนะครับช่วยกันซื้อที่เรากันหน่อยแล้วกันวันนี้นะครับมาอยู่กับรถ BMW Z โฟร์ หนึ่งคันกับรีไลท์นี้เอ้ยกับไลท์นี้ไม่ใช่รีไลท์นี้กับไลฟ์ Facebook นี้นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์กันออกไปกดแชร์ออกไปด้วยนะครับก็มีหลายคนที่ดูอยู่ผมรู้เลยว่าตอนนี้ประมาณ สามถึงสี่สิบ คนนะครับช่วยกดแชร์หน่อยแล้วกัน รถคันนี้เป็น BMW Z โฟร์ อี แปดห้า ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หยุดซื้อที่อื่นครับมาซื้อที่นี่ครับ รถคันนี้เป็นสีดำนะครับเปลี่ยนสีใหม่จากโรงงานสีเดิมเป็นสีเทาคันนี้เป็นเก็บสีมาใหม่หมดเลยเป็นสีดำนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก minor change นะครับขอบสิบเจ็ด ขอบสิบเจ็ดพร้อมยางก็สภาพปานกลางนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นิดหน่อยแต่ราคานี้ถูกมากๆนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะคือไม่มีอีกแล้วราคานี้ดูโดยรอบแล้วคันนี้สีดำเดิมไม่เดิมเนี่ยสีดำเก็บใหม่รอบคัน รถสวยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยรถสวยกิฟ รถคันนี้เดิมเดิมเลยเดิมเดิม body เดิมเดิม ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะครับก็คุ้มมากๆการที่คุณจะซื้อรถคันหนึ่งเพื่อลงทุนนะครับคันนี้ลงลงทุนได้แน่นอนเพราะว่าคุณใช้นะครับผมบอกเลยว่าเอางี้ดีกว่าคุยกันที่ราคาวันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใช้อีกห้าปีผมการันตีซื้อคืน ห้าแสน เท่ากับคุณใช้ ปีละแสน แต่ผมถามเลยว่าการการันตีของผมซื้อ ห้าแสนนะถ้าคุณไม่ขายผมคืนคุณโดนปรับแสนหนึ่งนะผมมั่นใจว่ามีใครกล้าทำกับผมหรอกเพราะรถคันนี้ราคาเกินแน่นอนเพราะ BMW Z สาม ตอนนี้นะครับ Z สาม ตอนนี้ล้านกว่าแล้วไม่มีแล้วหลักแสนไหนอะหลักแสนที่บอกว่าโอ๊ยถ้าขึ้นหลักล้านอะแพงเป็นไงไอ้พวกที่พูดไปไหนคนที่พูดไปไหนครับ หายเงียบกันหมดสักจะพูดนะครับไอ้พวกที่พูดบอกว่าโอ๊ยถ้ามันดีราคาไม่เก็บไว้เองอะครับถ้ากูมีตังกูเก็บไว้เองแล้วจริงไหมนะครับป่ะเราไปลุยกันต่อในรถดีกว่าวันนี้กับไลฟ์ Facebook ของแชมป์สามร้อยนั่งรถเล่นกับแชมป์สามร้อยนะครับ ตาทีเดียวติดนะครับตาทีเดียวติด ลุยกันนะครับตอนนี้ติดแอร์ก่อนรถแอร์ร้อนมากเลย รถร้อนนะครับไม่ได้แอร์ร้อนหมายความว่าอุณหภูมิด้านนอกร้อนมากนะครับ ไปเราไปลองขับดูเป็นไงครับรถทุกคันครับโชว์ไฟน้ำมันอีกแล้ว รถคันนี้วิ่ง แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ มีจอกลางครบหมดแต่น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะน่าจะเอาออกแล้วก็ว่าเขาเปิดทำเป็นวิทยุหมดแล้วนะครับ รถคันนี้อยากจะเปิดประทุนนะแต่ร้อนอ่ะไม่เปิดได้ไหม นะครับ ก็ เราต้องเกริ่นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ประวัติรถ BMW Z4 ให้ฟังนะครับนี่ส่งรถอยู่ กำลังส่งรถอยู่นะครับ Tourising มาเราจะมาพูดถึงประวัติรถ BMW Z โฟร์ นะครับ รถ BMW Z โฟร์ เนี่ยมันเริ่มมาจากรุ่นแรกนะครับเป็น แซด หนึ่ง ปีแปดกว่าแล้วก็มาเป็นปีแล้วมาเป็น BMW Z สาม แซด สาม มา แซด แปด แซด เก้า แล้วก็มา แซด สี่ ครับ แซด สี่ แซด สี่ เนี่ย แซด สี่ จะเป็น แซด สี่ ตัวแรกคือ อี แปดห้า คือรุ่นนี้เลยผลิตในปี สองพันสอง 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 สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพัน ประมาณ สองพันแปด สองพันแปด เริ่มเปลี่ยนลายผลิตเป็น BMW Z โฟร์ อี แปดเก้า อี แปดเก้า ก็จะเป็นตัวที่เป็นหลังคาเปิดประทุนไฟฟ้าหลังคาแข็งนะครับ พอ อี แปดเก้า มาเป็นปุ๊บก็เป็น อี แปดเก้า Minor Change ปี สิบสอง นะครับ แอล ซี ไอ ปี สิบสาม สิบสี่ เนี่ยแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งตัวใหม่ล่าสุดก็กลับมาเป็นหลังคาผ้าใบเพราะว่าเขาบอกเลยว่าหลังคาผ้าใบ handling ในการขับขี่ดีกว่าเสียงมันหายไป แล้วก็ตัวน้ำหนักเบาะไอ้ตัวน้ำหนักของตัวรถเนี่ยลดลงไปเยอะนะครับซึ่งทำให้รถเนี่ยขับขี่ดีอันนี้คือที่ผมอ่านมานะครับผมก็เลยผมก็สงสัยว่าทำไมถึงหลังคาไฟฟ้าเปิดประทุนหลังคาแข็งทำไมอยู่ดีมาทำหลังคาผ้าใบก็งงเหมือนกันนะครับ เขาต้องการลดน้ำหนักแล้วก็ต้องการความ ขับขี่ที่คล่องตัวกว่าเพราะว่าตัวหลังคาผ้าใบเนี่ยมันจะ save น้ำหนักตัวหลังคาแข็งลงไปหลายกิโลกรัมเลยนะครับก็ประมาณนี้ราคารถใหม่ออกห้างตอนนั้นสำหรับ อี แปดห้า มีสองตัวครับมีเครื่อง สองพันสอง กับ พันหนึ่งนะครับ เออเขาแทรกมาจะรีบไปนะครับให้เขาไปก่อนเลยครับ ดูครับ รถกระบะส่งของนะครับ ก็ เอ๋แป๊บหนึ่งแล้วกัน ไม่ให้ผมเข้า อ่ะ รถ บี เอ็ม Z โฟร์ นะครับ มี สอง ตัวหลักๆนะครับ เขาเรียกว่ารุ่น อี แปดสิบห้า อี แปดสิบห้า เนี่ยจะมีรุ่นอยู่ สอง รุ่นคือเครื่อง สองพันสองร้อย กับ สองพันห้าร้อย แล้วก็มีเป็น M version รถ Z สี่ เนี่ยมี สอง type ด้วยกันคือ type แรกคือคูเป้เปิดประทุนนะครับกับอีกคันหนึ่งคูเป้หลังคาแข็งที่จะเป็นตัว M นะครับ สามารถที่เข้าไปดูรู้ไว้ไม่โง่ BMW Z โฟร์ อี แปดห้า ได้นะครับ เรามีอยู่ รถคันนี้นะครับ เป็น W ไอเป็น อี แปดห้า เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มันอยู่ใน segment ปี ศูนย์สี่ นะครับ พอถัดจากนั้นมาก็จะเป็นปีประมาณ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด อาทิว่า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วกัน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด จะเป็นตัว Minor Change หรือรุ่น I เอ่อ เอส ไอ รุ่น เอส ไอ นะครับ ก็ราคาก็จะดีดขึ้นไปหน่อยจากตัวนี้ เครื่องก็จะเป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วนะครับ ราคาคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่คุณจะได้ผมต้องพูดก่อนว่าเราเราเปรียบเทียบเราเป็นนักลงทุนหนึ่งคนนะครับ เราจะซื้อรถใช้หนึ่งคันที่สร้าง value ตัวเอง เช่นวันนี้ซื้อแล้วปุ๊บ เข้าสังคม มันมีหลายคนที่กลุ่มพวกรถ เปิดประทุนก็สามารถเข้าได้ รถคลาสสิกก็สามารถเข้าได้ สิ่งแรกที่คุณจะเข้าไปพบเจอผู้คนที่ทำธุรกิจหลาย ๆ เรื่อง คุณอาจจะได้โน้ตฮาวในการทำธุรกิจของคุณมากขึ้นนะครับ รถคันนี้อาจจะพาคุณไปเจอกลุ่มสังคมที่ดีขึ้น กลุ่มสังคมที่ใช้รถพวกนี้ด้วยกัน ก็จะมีความแลกเปลี่ยนเหมือนกัน หลาย ๆ คนก็จะบอกผมว่าถ้าเราอยากรวยเราต้องพาตัวเราเนี่ยไปในจุดที่ คนรวยอยู่ จุดที่คนที่เขามีความคิดดีๆ เราไปดูดความคิดดีๆของเขากลับมาปรับในการใช้ชีวิต ไม่ใช่ว่าเราไปดูดการใช้เงินนะ ไปดูดความคิดของเขานะครับ มาใช้รถเนี่ย เรามาพูดเราพูดถึงเรื่องอื่นละเรามาพูดถึงเรื่องการขับขี่รถนะครับ Z สี่ เนี่ย ถ้าคนเคยขับครั้งแรกเนี่ยจะไม่ชอบ เพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นรถที่เรานั่งอยู่เพลาหลังเลย แล้วก็หน้ามันจะยาวมาก คนก็เลยจะไม่ชอบซะส่วนใหญ่นะ เพราะมองว่ารถมันขับขี่แล้วเหมือนกับนั่งอยู่บนเกวียนนะครับ นั่งอยู่บนเกวียน นั่งอยู่บนเกวียน อ่าแต่พอคุณได้ขับแล้วคุณจะรู้ว่าเอ้ยมันเหมือนกับรถเหมือนขับรถแบ็คแมนอะหน้าเชิดๆแบบ พอขับแล้วคุณจะชินแล้วคุณจะชอบ ผมส่วนตัวผมชอบมากนะ ผมเป็นคนชอบรถ BMW Z โฟร์ ทุกรุ่น Z สาม ตระกูล Z ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าขับแล้วผมชอบ ผมว่ามันเป็นมีเอกลักษณ์ว่าเป็นวัยรุ่นสูง แล้วก็เหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จอะแล้วเล่นรถพวกเนี้ย แล้วมันเป็นความแบบ อมตะอย่าง E อย่าง Z สาม เนี้ยอ่ะผมมีมาหลายคัน Z สาม Z สาม เนี่ยเป็นรถที่ขับไม่ดีเลย หน้าเนี่ยยาวแล้วก็รถมันก็จะแบบอย่างเงี้ย ไม่ดีเลย แต่แม่งหล่อ เชื่อไหมขับไปไหนคนก็มองอยู่ถนนเนี่ยโดดเด่นเข้างานมิตติ้ง meeting มีแต่คนในนี่และราคานะ ขึ้นอยู่กับความพอใจ วันนี้ผมอยากจะมี Z สามอีกสักคันหนึ่งไม่มีให้ซื้อนะครับ ผมบอกก่อนว่าไม่มีให้ซื้อในตลาดแทบไม่มีเลย แต่ก่อนรถจดเหลือคันละสี่ห้าแสนตอนนี้คันละหลักล้านยังไม่มีให้ซื้อเลยนะครับรถสวยๆไม่มีให้ซื้อเลยนะครับสำหรับเจ้า BMW Z สาม นะครับ ตอนนี้มันก็เลยเป็นช่วงโอกาสที่ใครที่อยากจะหารถเก็บ BMW Z ตระกูล Z นะครับ Z สี่ เนี่ย เนี่ยดูดิขับขี่ก็ดี Z สี่ เนี่ยตอบโจทย์คุณมากหนึ่งคือมันอยู่ระหว่างกลางคำว่าเก่ากับใหม่ แล้วก็การขับขี่เนี่ยมันเหมือนในรูปแบบรถใหม่เนี่ยผมกดมันก็ปื๊ดปาดปื๊ดปาดเลยแต่ Z สาม อ่ะ กว่าจะขึ้นกว่าจะถึงนะครับอันเนี้ยมันส่งให้ผมว่าเฮ้ยมันเป็นการขับรถที่ดีขึ้น handling ในการขับขี่นะครับก็ขับขี่ดีแล้วก็ภายในเนี่ยพวกวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยพอเป็นหลังคาผ้าใบเนี่ยมันจะไม่มีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กแก๊กก็แก๊กนะครับมันเป็นหลังคาผ้าใบปุ๊บมันก็จะได้ยินเสียงอย่างเดียวเวลาที่คุณขับไปตามไฟแดงเงี้ยอาจจะมีคนมาด่าคุณว่าขับรถเอี้ยอะไรวะ กล้วยเอ้ยอะไรเงี้ยกล้วยเอ้ยอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินแต่ถ้าเราขับขี่แบบว่าใส่หลังคาเป็นหลังคาผ้าใบ อะไรใส่เป็นถ้าเป็นตัวหลังคาแข็งก็จะมีเสียงดังกึบกับกึบกับตามการโยนตัวของหลังคาเหล็กอยู่แล้วนะครับ การขับขี่ของรถ Z สี่ เนี่ยผมเปรียบเทียบกับ เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แล้วกันสำหรับรุ่นนี้จริงๆแล้วมันคือรุ่น R ต้องเปรียบเทียบกับ จริงๆมันต้องเปรียบเทียบกับ อาร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะเขาออกมาด้วยกันแต่ด้วยความเทคโนโลยีมันล้ำอ่ะ มันล้ำนะครับ มันก็เลยให้มาไปเทียบกับ อาร์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับเพราะว่าช่วงที่ออกเนี่ยเขาออกช่วงประมาณหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ปลายแล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเริ่มนะครับ คันนี้ก็เริ่มออกมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนี่ยจะเริ่มในปีประมาณศูนย์สี่ ศูนย์ห้า Z สี่ มาในปีศูนย์สองซึ่ง เอส แอล เค หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็ยังอยู่ในปีสองพันหนึ่ง สองพันสอง ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เลยต้องเป็นคู่ปรับกันหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับได้หนึ่งเจ็ดศูนย์ซึ่งถ้าทำแค่หนึ่งเจ็ดศูนย์ไอ้นี่ขับดีกว่าแบบดีกว่าเยอะมาก ดีกว่าเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ขับขี่ส่วน เอส แอล เค อันเนี้ยผมว่าอันนี้ขับขี่ดีกว่า เอส แอล เค ส่วนตัวผมใช้มาคู่กันเลยนะตอนนั้น Z สี่ ตัวนี้แล้วก็ เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับผมชอบ Z สี่ มากกว่า คือ Z สี่ เนี่ยมัน ผมว่าหลายคนมันดูสปอร์ตกว่า เปรียบเทียบง่ายๆ Z สาม Z สาม กับ เอส แอล เค หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รูปทรงเนี่ย Z สาม ดูเฉียวกว่าดูเป็นแบบเหมือนกับลูกธนูมากกว่าแต่ตัวพอหนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ยมันจะมนๆสไตล์คลาสสิกอะครับก็เหมือนที่ผมบอกไงอย่างเทปที่แล้วสำหรับเจ้า BMW สามหนึ่งแปด ไอ นะครับว่าการที่คุณแต่งตัวเนี่ยสำหรับเจ้า Benz Benz เอส แอล เค ก็จะแต่งตัวเหมือนใส่สูทผูกไททำงานบริษัทแต่งตัวผู้ดีมีความเป็นผู้ดีสูงนะครับแต่พอเป็นตระกูล Z นะครับก็จะแนวเท่ๆแต่งตัวเยสซี่กางเกง พวกกางเกงวอตเดนี่อะไรพวกเนี้ยพวกเอ็กคูดี้เสื้อก็เสื้อบลูเบอร์รี่เสื้อแบบเป็นลายๆอะไรเงี้ยครับก็ กุชชี่ บาลองเซก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนั้นเป็นแนววัยรุ่นนะครับ ก็คันนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์สำหรับวัยรุ่นมากกว่าคนมีอายุแต่ผมบอกเลยนะครับรถพวกนี้มันเป็นรุ่นความฝันของคนที่อายุวัยนั้นนะครับรถรุ่นนี้ก็เลยจะมีราคาเก็บอีกหน่อยราคาดีแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีรถให้เลือกมากตอนณปัจจุบันนี้รถเริ่มน้อยแล้วนะครับเริ่มไม่มีให้เก็บแล้วนะครับใครที่หาอยู่นะครับต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่าราคาตอนนี้มันเป็นราคาที่คุณสามารถเอื้อมได้เดี๋ยวพอวันหนึ่งนะคุณจะมองว่าอุ้ยถ้าคุณซื้อรุ่นนี้คุณไปซื้อรุ่นนี้ดีกว่าจนวันนี้ Z สาม ราคาแพงกว่า อี แปดห้า ไปแล้วนะครับแพงกว่า อี แปดเก้า ไปแล้วเบียดขึ้นไปถึงสองล้านแล้วก็มีนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับรีบด่วนเลยนะครับตอนนี้เราไม่ต้องซื้อที่เราก็ได้แต่เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ลงทุนแมนน่าจะซื้อ เก็บไว้นะครับหนึ่งคุณได้ใช้รถสองคุณได้เสพความคลาสสิกสามนะครับมันเป็นเหมือนการเก็บเงินชั้นดีของคุณหนึ่งคนนะครับหนึ่งคันคุณใช้ขับนะครับรถยนต์รุ่นอื่นคนนี้คุณจะซื้อ Civic เอฟ เค เอฟ ซี ผมเปรียบเทียบง่ายๆไม่ได้บอกรถเขาไม่ดีนะรถดีแต่คุณใช้ห้าปีหกปีเจ็ดปีราคาคันนี้อาจจะอยู่ที่ ห้าแสน ถึง แปดแสน บาทแต่ Civic เอฟ ซี เอฟ เค อาจจะเหลือ สามแสน กว่าบาท สี่แสน ก็ได้อันนี้ผมโดยประมาณของราคารถนะครับเพราะตอนนี้มันก็เหลือ หกแสน กว่าบาทแล้วอะ Civic เอฟ ซี เอฟ เค นะครับราคามันก็ตกลงเยอะแล้ว นะครับแต่ Z สี่ เนี่ยสุดปลายทองปลายทางแล้วปลายปอกแล้วนะครับใครที่หาอยู่ ตกลงปรงใจซื้อได้เลยครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านคุณนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับใครที่ไม่มีเงินสดเอาเงินสดไปหมุนเพื่อมาทำผ่อนผมบอกเลยว่าคุ้มอย่างน้อยคุณได้ขับรางวัลชีวิตของคุณนะครับหนึ่งคันเวลาที่ผมทำรถเนี่ยทำไมคนหลายๆคนทำไมผมไม่ทำรถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะครับทั้งที่คุณก็ทำทั้งที่ผมก็ทำได้มีผู้ใหญ่มา support ในเรื่องรถใหม่ป้ายแดงของเรานะครับเราไม่ชอบอย่างหนึ่งคือรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยไม่สามารถขับได้แต่รถยนต์มือสองเนี่ยผมสามารถขับได้เอาไปขับเล่นได้นู่นนี่นั่นได้นะครับ ก็คิดง่ายๆประมาณนี้แล้วกันใครที่หารถมือสองหนึ่งคันเพื่อใช้เพื่อสะสมเพื่อเก็งกำไรนะครับรถรุ่นนี้แหละเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณนะครับก็ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกันติดตามช่อง Channel YouTube ของเราด้วยมีช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็คือ Channel YouTube ของเราก็ สามร้อย underscore garagelife มีแอดด้านหน้ามีอะไรไม่ใช่ สามร้อย underscore garagelife นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วยอยากจะให้กำลังใจเรานะครับ Hashtag เอฟ ซี สามร้อย ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยใครที่ดูอยู่นะครับก็มีแฟนเพจด้วยแฟนเพจก็ สามร้อย underscore garagelife มีแอดด้านหน้านะครับแล้วก็ ไลน์ แอด แอดไซน์ สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูโดยรอบของรถอีกทีหนึ่งแล้วกันไป รถคันนี้นะครับเป็นสีดำภายในแดงรถเดิมจากโรงงานมีไฟหน้าแต่งนะครับรถสภาพสวยสีสวยจากโรงงานครบหมดราคาผมต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไอ้จัดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสน บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ ฟรี warranty ไม่ได้นะครับเพราะว่ารถคันนี้ปีเก่าแต่เราการันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางเรานั้นยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาตกใจเพิ่มคุณอีก สองแสน บาททันทีจากราคาที่คุณซื้อไปนะครับแถมฟรีก๊าซ coating กับเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องแถมฟรีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แบบ flushing เกียร์นะครับติดต่อเข้ามาแล้วกันฝากทุกคนเอาอุดหนุนเราด้วยวันนี้ถ้าพูดจาไม่เพราะยังไงก็ฝากขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยแต่เราขายความจริงใจนะครับพูดแบบนี้เหมือนเพื่อนคุยกันแล้วกันอย่าพูดว่าจริงใจเลยเราขายเหมือนเพื่อนคุยกันแล้วกันสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ตอนนี้เราเปิดรับ sales team ด้วยนะครับค่าคอมมิชชั่นคันละ หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทติดต่อไปที่ แอท สามร้อย sales team นะครับสามร้อยรีวิวคุณสามารถฝากขายไว้กับรถกับเราไว้ที่ สามร้อย การาจได้นะครับรายละเอียดให้เข้าไปที่ แอท สามร้อย underscore review นะครับสำหรับผมวันนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะครับขอบคุณที่ดูและเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ